มีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข
โอ้โห
เป็นที่มาของจังหวัดสุโขทัยครับถือว่าเป็นเมืองโบราณ เมืองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยของเราครับนี่คือลูกหลานของพวกท่านครับคุณผู้ชมครับให้กำลังใจกันครับ
นะเรียกว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยต้องดูกันอยู่เยอะแหละครับถึงตอนนี้ครับ แต่ว่าเจ้าตัวมาซ้อมที่นนทบุรีนะครับค่ายสจ.เล็กเมืองนนท์จังหวะนี้เสียหลักครับ
ใจหายแวบเลยครับแม่ยังชมไม่ขาดปากครับนั่งพับเพียบซะแล้วครับ หมัด1 2 3นะครับต้องระวังเลยครับทางด้านของอักบารีนี่ออกหมัดดีครับแล้วก็อาวุธครบเครื่องครับ
เขามีความเร็วนะครับ ทางด้านอักบารีครับปานเพชรนี่ต้องระวังพยายามจะเสียบเข่าครับ เสียบเข่าเองก็ต้อง speed นะครับต้องอย่าแต่งตัวช้าครับ
ครับโอ้ยโยนเข่าขวามาครับปานเพชรนี่อาจจะดูแบบโคลงเคลงหน่อยนะครับ เอาละครับไม่ใช่ว่าจังหวะจะไปเสียบเข่านี่ลอยหน้าลอยตานี่หมัดนะครับอักบารีนี่หมัดหนักนะครับ ตีเข่าขวามาขวาโต้ครับกดแขนแล้วก็พยายามจะคีบตีไม่ตีนี่ครับช้าไปหน่อยครับโอ้กรรมการเองก็ปล่อยให้จังหวะปานเพชรได้สร้างจังหวะตีเข่าแล้วนะครับเพียงแต่ว่าช้าไปหน่อย
ต้องรีบครับ มวยเข่าครับช้าไม่ได้เลยครับ พยายามจะเข้าไปต่อยหมัด ยังไม่ชัดครับจังหวะนี้
อักบารีหมัดขวาซ้ายครับแหมเสียหลักไปเล็กน้อย ปานเพชรขยับเตะขวาครับอักบารีพยายามบวกหมัดคืนครับ กอดไว้แบบนี้นี่ไม่ให้ปานเพชรตีเข่าได้ครับ
ครับ ดูว่าปานเพชรจะมีวิธีชกยังไงครับ เพราะว่าปั้มตีเข่า ไม่ได้แหละครับคือปั้มได้ครับแต่ว่า ต้องรีบครับ เพราะว่ากรรมการกดเร็วครับแยกเร็วเอาละครับเสียบเข่าครับต้องแบบนี้ครับเสียบแบบไม่ต้องจับแล้วครับ นี่ครับเสียบแบบไม่ต้องจับครับโยนเข้าไปเลยครับ มวยเข่าต้องแบบนี้ฮะ ส่วนอักบารีเองก็มีหมัดที่ปานเพชรเองก็ต้องระวังครับ มีความเร็วแล้วก็ หมัดต่อยได้แม่นนะครับ แข้งขวาของ ปานเพชรศอกครับโอ้โหศอกแล้วมีหมัดตามด้วยครับสุดไปเลยครับจังหวะนี้ แค่สุดครับยังไม่ถึงกับล่วงลงไปกองครับ
เตะหลุดนะครับโดนหมัดขวาซ้ายขวาสับศอกครับทางด้านของอักบารีแต่ว่าหลวมไปหน่อยฮะ
เปิดหน้าไม่ได้ครับปานเพชรต้อง อากาศต้องสูงๆเลยครับ ต้องบล็อกหมัดแล้วก็ป้องกันศอกให้ดีครับ
ขยับเข้าไปครับปานเพชรหมัด 1-2 ของอักบารีโอ้วันนี้โชคดีมากนะครับที่จังหวะในการออกหมัดของอักบารีนี่ ถือว่ายังออกหลวมกว่าที่เราเคยเห็นนะครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เตือนไปแล้วครับ
ครับ
เตือนปานเพชรไปหนึ่งครั้งกำลังจะเสียบครับกอดหัวออกทันครับ นี่ครับต้องรีบเลยครับวงในของปานเพชร จะปั้มอย่างเดียวแต่งตัวช้าแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ
รู้สึกว่าจะมีแผลแตกแล้วนะครับปานเพชรครับโดนหมัดขวาของอักบารีเนี่ยครับหมัด 1-2 แล้วถึงตัว จะสับศอกด้วยนะครับปานเพชรตีเข่าขวาครับ แข้งซ้ายสูงนะครับเป็นซ้ายหน้านะครับของอักบารีครับ ปานเพชรขยับเข้าหา แม่พยายามจะงัดศอกซ้าย เตะขามาเตะขาคืนเตะแข้งขวาคืนครับ ตรงนี้เจอตัดล่างไป
ดูว่าวันนี้นี่ปานเพชรก็คงจะอึดอัดไม่น้อยครับดูครับ กว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่ ต้องโดนหมัดก่อนฮะโอ้โหดูครับกระแทก ซ้ายโดนเต็มๆครับ ต้องเสริมอาวุธให้มากขึ้นแล้วครับปานเพชรครับไม่ง่ายครับวันนี้ดูช้ากว่าชัดเจนครับ ศอกของอักบารี่ครับวงในแกก็กอดเอาไว้รอให้กรรมการแยกครับ ต้องมีอาวุธนำแหละครับมีเตะมีถีบอะไรก็ว่ากันไปครับ
ไม่มีถีบครับไม่มีถีบครับแม่จะไปจับคอตีเข่าอย่างเดียวเอาศอกขวาของอักบารี่ครับแก้ตามตำราเลยนะครับ
ปานเพชร
มวยเข่าแก้ด้วยศอก ปานเพชรขยับเข้าไปครับ หมัด1 2 3ปานเพชรชักจะมันเขี้ยวครับ มันเขี้ยวครับตีเข่าซ้ายครับปานเพชร เสียบเสียบอย่าคิดนานอย่าคิดนานครับแม่คือเกมมันสั้นนะครับ3ยกเนี่ยครับไม่ใช่5ยกครับ
นี่ครับแต่โอ้โหอีแข้งนี้นะปานเพชรบอกสบาย ขออีกขออีกครับ
คือ action อย่างเดียวไม่ได้นะครับอาวุธต้องได้ด้วยครับเอาเตะขวาหลุดอีกครับโดนฮุกซ้ายของอักบารีครับ
โอ้ดูครับ ยังหาตัวไม่เจอครับ ยังหาตัวแอคบารี่ไม่เจอครับอ่ะพอจะคว้าพอจะตีนี่ฮะ กรรมการก็กดครับ นี่คือข้อเสียเปรียบของมวยเข่าครับซึ่งนักมวยทุกคน ต้องแก้เกมมาต้องปรับสไตล์มาครับ
ขยับเข้าไปหมัดขวาซ้ายแหมโชคดีหมัดนี้ไม่โดนเตะขวาหลุดอีกโอ้ไปหลุดบ่อยๆไม่ดีครับ ยังเดินครับยังพยายามต่อครับปานเพชรครับ ต่อยซ้ายลำตัวแล้วขึ้นบนครับทางด้านของอักบารีปานเพชรจะตีเข่าครับแหมคีบมาก็ตีไม่ถึงครับสองเข่านี้ครับ
โอ้หลบทันครับอักบารี่ครับ วงในนี่ไม่เอาอยู่แล้วครับ เอาละครับเสียบเข่าครับต้องเสียบแบบนี้ครับแบบไม่ต้องจับเลยครับโยนเข้าไปเลย ลุยต่อครับท้อไม่ได้ครับปานเพชร ช้าไม่ได้ด้วยครับ ต้อง speed เกมให้เร็วกว่านี้ครับ นี่ฮะอักบารี่ต่อยแล้วก็ ฉากออกข้างครับไม่อยากอยู่ใกล้ครับเตะซ้ายครับเข่าลอยครับ เอาละครับจังหวะนี้ ต้องแบบนี้ครับ ชักมีอาการหมดเหมือนกันครับอักบารี่ครับเสียบเข่าครับเอาละครับปานเพชร
ครับตื้อเข้าไปครับปานเพชรครับโอ้กระโดดถีบครับ ตื้อเข้าไป ออกอาการจะหมดเหมือนกันนะครับอักบารีครับปานเพชรขยับ
ต้องมีอาวุธนำครับปานเพชรจะคว้าอย่างเดียวไม่ได้ครับ นี่ฮะตีเข่าครับ ตีได้ทีเดียวครับ ต้องแบบไม่ต้องจับอะไรครับโดนเข้าไปเลยครับ
ขยับเข้าไปครับพยายามจะครับ ความพยายามในการเดินเปิดเกมเข้าหาคู่ต่อสู้ครับออกแข้งซ้ายหน้าสูงครับอักบารีเตะขวาไปครับปานเพชรหมัด 1-2 ของอักบารีครับปานเพชรตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง
อืม ลุยต่อครับ พยายามสับศอกครับ ดูครับมียั่วมียั่วครับ มียั่วเตะหลุดครับ เตะคืนครับอักบารีแล้วก็จังหวะนี้ ไม่ให้จับแล้วครับไม่อยากอยู่ใกล้ครับ อยากอยู่ห่างๆครับโอ้โหหมัดนี้การโดดเข่าลอยครับเตะอีกทีหนึ่งครับเอาแล้วครับชักมีอารมณ์ครับปานเพชร เสียบเข่า
เนี่ยครับจังหวะนี้เอาโดนงัดศอกครับ เตะขวาสูงครับอักบารี่หมัดซ้ายครับปานเพชรพยายามจะแทงเข่าครับ แทงเข่าซ้ายครับทางด้านของปานเพชรไป เสียบให้ได้ครับเสียบให้ได้ครับ ตีเข่าขวาเข่าขวาเข่าขวาออกแนวจุกครับโอ้ยแทงถึงหน้าแทงถึงหน้าครับซ้ายครับแล้วก็ซ้ายครับเอาเสียบเข้าไปเสียบได้เสียบไปครับเสียบได้เสียบไปครับซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ศอกขวา แล้วก็กอดสิครับอักบารีครับกรรมการแยกครับ
โอ้โหชุดนี้หนีไม่ออกครับพายุเข่าของปานเพชรครับกระหน่ำใส่อักบารี่โอ้โหเอามีอาการหมดแรงชัดเจนเลยครับอักบารี่ครับเริ่มหนีไม่ออกครับปานเพชรเองก็ต้องอย่ามั่วนะครับต้องเลือกออกเน้นๆครับ โอ้เอาหันลีหันขวางครับตอนนี้ครับ เอาละครับเตะขวาครับ
โอ้จะเหวี่ยงหมัดนะครับโดนเตะขวาครับกระโดดไปครับปานเพชรครับ ไปต่อไม่ต้องรอแล้วครับจังหวะเตะขวาของปานเพชร ฮุกซ้ายของอักบารี ปานเพชรขยับทำดีแล้วนะครับขออีกชุดใหญ่ๆครับทางด้านของปานเพชรครับ ฮุกซ้ายครับเนี่ยครับพอช้าปุ๊บผู้ต่อสู้ได้หายใจครับโอ้หมัด 1-2 ของอักบารี
โอ้ปานเพชรเองก็เร่งจนแผ่วไว้เหมือนกันครับ เร่งสุดๆแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าแอคบารี่ก็ยังยืนอยู่ได้ครับ ตอนนี้จับไม่ได้แล้วครับไม่ให้จับแล้วครับไม่ให้คว้าคอแล้วครับ ยังไงดีครับปานเพชรถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆครับ
กรรมการก็โบกอักบารีนะครับอย่าหนีเยอะนะครับหมัด 1-2 ครับของอักบารีครับ ปานเพชรขยับเข้าไป ปานเพชร อ้าวแหมดูหมดเหมือนกันนะครับปานเพชรครับเตะขวาไม่โดนครับ
โอ้โหเร่งจนเรียกว่าน้ำมันแทบจะหมดถังครับตอนนี้ครับเอาตะแคงขังหน่อย
ตะแคงเอาช่วยกันตะแคงครับ
<laughs> โอ้
ตะแคงถังวิ่งครับ ขยับ
หมดเหมือนกันทั้งคู่ครับ
ครับหมัดขวาครับเอาหล่นลงไปครับทางด้านของอักบารีครับขึ้นมาสะบัดหน้าใส่หน้าบอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> อักบารีพูดอีสานได้
<laughs> ฟังรู้เรื่องครับฟังรู้เรื่อง
โอ้
ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปเตะขวาขณะที่อักบารีต่อยขวานะครับ
โอ้คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปครับทั้งคู่ครับ หมดเจอหมดแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะมีฮึดมากกว่าครับ หมดยกสุดท้าย
Soroush Akbari.
อักบารีครับ